ขอบคุณครับพิมพ์ พิมพ์ละพัฒน์
ปา ทำไมเรียกชื่อพิมพ์แบบนั้นล่ะคะ
ไม่มีอะไรครับ ผมแค่เรียกผิด จะเรียกว่าพิมพ์ละดา แต่ดันไปเรียกเป็นพิมพ์ละพัฒน์
ค่ะ
พิมพ์กับพิมพ์ละพัฒน์รู้จักกันใช่ไหม ถึงได้เอาบัญชีให้จรัญโอนเงินมา
ใช่ค่ะ พิมพ์กับพิมพ์ละพัฒน์เป็นญาติห่างๆกันค่ะ แล้ว พิมพ์ก็ยืมใช้บัญชีของพิมพ์ละพัฒน์มานานมากแล้ว อ่า แต่ว่า หลังจากนั้นพิมพ์ละพัฒน์ก็หายตัวไปค่ะ หาตัวไม่ได้เลยไม่รู้ว่าหายไปไหน
แล้วทำไมในช่วงที่บัญชีพิมพ์ใช้ไม่ได้ ทำไมไม่ไปเปิดบัญชีใหม่เอง ไปใช้บัญชีคนอื่นอยู่ทำไม
พอดีว่าพิมพ์ใช้มานานจนชินแล้วนะคะปา เอางี้แล้วกันนะคะเพื่อความสบายใจของปาเดี๋ยวพิมพ์จะไปเปิดบัญชีใหม่เป็นชื่อของพิมพ์เองจะไม่ใช้บัญชีของพิมพ์ละพัฒน์ละ ดีไหมคะ
เฮ้ย ถ้ามันรู้ชื่อแบบเนี้ย คนฉลาดอย่างไอ้ปามันต้องรู้ความจริงเร็วๆนี้แน่
แล้วเราจะทำยังไงกันดีอะ
ถ้าอย่างนั้นน่ะ เธอต้องเร่งให้จรัญส่งคนมากำจัดไอ้ปาให้เร็วขึ้น ก่อนที่มันจะตัดสินใจทำอะไร
ช่วงนี้พ่อยุ่งๆนะ ก็ไม่ได้มาเล่นกับน้องมิกเลย พ่อป่าขอโทษนะครับ
ไม่เป็นไรครับ มีเข้าใจ
ป้าสมกับพี่แต่บอกพ่อว่าน้องมิกนอนละเมอบ่อยมากเลยช่วงนี้ เหมือนแม่พิมพ์ทำโทษน้องมิก น้องมิกบอกพ่อได้ไหม ว่าแม่พิมพ์เขาทำโทษอะไร
แกห้ามไปบอกใครเด็ดขาดโดยเฉพาะพ่อป่าถ้าฉันรู้ว่าแกแอบไปฟ้องใครแล้วก็ฉันฆ่าแกตาย
ไม่มีอะไรครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ